อันดับที่ สาม กับการสร้างความตะลึงที่แฟนๆบาร์เซโลนาคาดไม่ถึง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปด เป็นการพบกันระหว่างโรม่าพบกับบาร์เซโลนาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย จากเกมนัดแรกเป็นบาร์เซโลนาที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปอย่างง่ายดายด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่บาร์เซโลนาจะเริ่มต้นฝันร้ายด้วยการบุกไปเยือนกรุงโรมและถูกโรม่าไล่ยิงไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือนแบบช็อกแฟนบอลบาร์เซโลนาอันดับที่ สี่ กับการคัมแบ็กที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้ ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเจ็ด เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาพบปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ สิบหก ทีม เกมแรกเป็นเปแอสเชที่ไล่ถล่มทีมเต็งแชมป์อย่างบาร์เซโลนาไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก่อนจะกลับไปเล่นที่คัมป์นูพร้อมกับการถูกบาร์เซโลนาไล่ยิงคืน สาม ประตูในช่วง เจ็ด นาทีสุดท้าย ก่อนจะจบเกมไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ หนึ่ง สกอร์รวมบาร์เซโลนาพลิกแซงไปด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ ห้า อันดับสุดท้ายกับการคัมแบ็กระดับตำนานของหงส์แดง ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า นัดชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบเอซีมิลานในครึ่งแรกเป็นเอซีมิลานไล่ยิงลิเวอร์พูลไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์ทำเอาแฟนๆหงส์แดงกร่อยไปตามๆกัน ก่อนที่ครึ่งหลังจะเป็นหนังคนละม้วนเมื่อลิเวอร์พูลพลิกกลับมายิงคืน สาม ประตูในช่วงครึ่งหลังทำให้เสมอกันจนต้องดวลจุดโทษ และเป็นทางลิเวอร์พูลที่แม่นโทษกว่าคว้าชัยพร้อมกับการชูถ้วยในนัดชิงครั้งนี้ คุณคิดว่าการคัมแบ็กของทีมไหนสร้างความประทับใจให้กับคุณมากที่สุด